สำหรับใครที่กำลังตามหารถยนต์ที่ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วทักโทรหาพลอยได้เลยจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับพลอยนะในช่องพลอยเพชรยนต์อีกแล้ว วันนี้พลอยพามาอัปเดตสต็อกค่ะ รถ eco car นะคะ รถประหยัดน้ำมันและที่สำคัญผ่อนเบาๆ สบายๆ เริ่มต้นที่ 4,000 บาทเท่านั้น ใครที่กำลังตามหารถยนต์ค่ะ ที่บอกเลยว่า เรารับประกันโครงสร้างให้เลยนะคะ ว่ารถทุกคันนะคะ เราไม่มีกลับสีกอไม้ค่ะ คุณภาพเกรด A นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่เปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะรับประกันรถสวยแน่นอนนะคะใครที่กำลังตามหารถพวกนี้อยู่บอกเลยค่ะว่าพลอยมีรถในสต็อกมากกว่า 70 คันให้เลือกนี่ อันนี้แค่เริ่มต้นนะ ยังไม่ได้พาดูหมด ใครอยากได้รุ่นไหนนะคะ สนใจทักมาได้เลย เดี๋ยววันนี้ค่ะพามาดูคันแรก คันนี้นะเป็นนิสสันอเมร่าบอกเลยว่าออปชั่นภายในนี่จัดเต็มมากๆ ให้ดูเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ คันนี้นะนิสสันอเมร่านะคะ เป็นรุ่น 1.0 VL นะ ราคา 389,000 บาท ผ่อนเบาๆ เดือนละ 6,000 บาท นี่ให้ดู ได้พวงมาลัย multifunction ระบบ push start นะคะ เลขไมล์59,000 กิโล และเป็นรถปี 22 ด้วย หน้าจอกลาง LED touch screen ค่ะ เบาะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะนี่ รถสวยๆ เลยนี่ ปุ่มกด push start บอกเลยค่ะว่าออปชั่นให้จัดเต็มขนาดนี้ แล้วก็ได้รถเป็นสีขาวมุกด้วยนะ ได้รถเป็นสีขาวนะคะ เป็นตัว VL นะ ตัวนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสวยมากๆนะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาท รถปี 22 เลขไมล์60,000 คือถ้าผ่อน 6,000 อ่ะ พี่ผ่อนแพงกว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะพันกว่าบาทเองนะ มอเตอร์ไซค์บางคันยังผ่อน 4-5,000 เลย เนี่ยได้รถเก๋งนะ และที่สำคัญนะประหยัดน้ำมันด้วย เป็นรถที่ใช้ในเมืองค่อนข้างที่จะประหยัดเลย ใครตามหาวีออสโฉมนี้อยู่สีนี้สวยมากเลยนะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลอมเทานะ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ใครสนใจทักแชทโทรมาได้เลยนะจ๊ะ วีออสเรามีเยอะมากนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวอัลติสนะคะ เดี๋ยวให้ดูอัลติสตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะ เป็น 1.2G 259,000 รถปี 14 ผ่อนเบาๆค่ะ สบายๆ เดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้น อันนี้รถล็อกนะคะ เดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ ใครอยากได้รถที่ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาทสนใจทักแชทได้เลยนะคะ หรือจะโทรหาพลอยทางด้านล่างก็ได้นะจ๊ะ ใครอยากได้เป็นตัวยาริส ยาริสเนี่ยเรามีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่ามีหมดเลยนะ นี่จะรุ่น Hammerhead เราก็มีนะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นนะอยู่ที่ 399,000 ก็มีนะคะพี่ หรือใครอยากได้ตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มสำหรับตัวยาริสนะ หรือตัวจี๊ดจี๊ดสีอย่างนี้เราก็มีนะคะผ่อนสบายๆค่ะสำหรับตัวยาริสเนี่ยจะผ่อนประมาณเดือนละ 5,000 กว่าบาท 6,000 นะ 5,000 กว่าบาท 6,000 ไม่เกินนี้แน่นอนนะคะบอกเลยว่ารถ eco car เรามีให้เยอะมาก ใครอยากได้เป็นสีไหน สนใจทักโทรหาพลอยได้เลยนะคะ รับประกันจบทุกคันดันทุกเคสนะคะ เคสไหนนะที่ไปได้ เราจะช่วยเต็มที่เลยค่ะ ใครติดปัญหาเรื่องของการ จะออกรถติดปัญหาเรื่อง เอ้ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคุณพี่ทักโทรหาพลอยได้เลยนะคะพลอยช่วยทุกคันอยู่แล้ว และที่สำคัญรถ Vios เรานะต้องบอกเลยเรามีคุณภาพเกรด A รถมีให้เลือกเยอะมาก Vios เนี่ยส่วนตัวของทางเพชรยนต์นะ ออกเยอะมาก ราคา Vios ก็จะเริ่มต้นที่ 319,000 ค่ะ ถ้าเป็นรุ่นรองท็อปหน่อยตัวท็อปหน่อยก็ 359,000 พลอยอยากแนะนำทุกคนเลยพลอยนะมี ไม่ใช่คันนี้ นี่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  รุ่นนี้รุ่นนี้เลยนะคะสำหรับตัว Vios นะ เลขไมล์40,000 กว่านะ 40,000 กว่าเท่านั้น และที่สำคัญนะ ได้เป็นตัวมิดด้วย ราคา 359,000 บาทเท่านั้น ใครที่กำลังตามหานะคะ รถยนต์นะ เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะทักโทรหาพลอยได้เลย ไม่ได้มีแค่ Vios Yaris นะคะ จะเป็นพวกนิสสันอเมร่านะ หรือมาสด้าเราก็มีมาสด้านี่เป็นหน้าใหม่นะพลอยมีคันนึงอยากแนะนำทุกคนมาก จริง ๆ มันมีรุ่นนี้นะ เป็นตัวสีดำเนาะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์หลังด้วย คันนี้ราคาอยู่ที่ 429,000 บาท ผ่อนประมาณเดือนละ 7,000 กว่าบาท 8,000 แล้วก็ได้เป็นตัว SP Sport ด้วยนะคะ ใครกำลังตามหารถ Eco Car ใช้งานยาวๆนะ เครื่อง1,200เครื่อง1,300เครื่อง 1.0 ทักแชทโทรหาพลอยได้เลยค่ะ และที่สำคัญพลอยไม่ทิ้งลูกค้านะคะ รับประกันหลังการขายให้เลยว่า รถทุกคัน ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ใครที่กำลังสนใจรถยนต์อยู่นะ โทรหาพลอยได้เลย อยากให้พลอยอัปเดตรุ่นรถใหม่ ๆ นะคะ ในคลิปเป็นรุ่นไหนทักแชทเอาไว้ให้พลอยได้เลยนะ เดี๋ยวพลอยเห็นแชทนะ เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดูในแต่ละเกรดรุ่น วันนี้สนใจยังไงทักโทรติดต่อหาพลอยที่ 0807258816 แล้วมาพบกันที่เพชรยนต์นะคะ